สวัสดีครับ ก็ยินดีกับขนมไทยนะงวดวันที่ สิบหก กุมภานะครับ เลขที่ออก สาม เก้า ห้า สี่ สาม นะก็ยินดีกับเลขปิงปองปูในหลักการแล้วก็สายด่วนนะครับสามตัวนะครับหนึ่งที่นั่งก็ยินดีกับแม่ๆทุกคนด้วย งวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ เลขสัญจรที่จังหวัดสงขลานะครับ สงขลาก่อนหน้านั้นสัญจรที่จังหวัดสระบุรีเราแตกสามตัวตรงศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่งนะครับ แล้ว เลขก็ออกวันศุกร์เหมือนเดิมกับรางวัลมีหกมีสามมีห้าตัวไหนจะเข้านะรอบที่แล้วเข้าทั้งห้าแล้วก็เข้าทั้งสามนะแต่แยกบนล่าง งวดนี้นะครับ
ใครรอรัฐบาลโค้งแรกนะครับเดี๋ยววันนี้จะมา เราจะมาพูดแนวทาง รัฐบาลโค้งแรกกันนะครับว่า มันจะมา แบบไหนยังไงนะครับเข้ามาแล้วกดแชร์ก่อน แชร์ให้ผมก่อนนะครับแม่แม่ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งแชร์สองแชร์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญการแชร์ไม่ผิดกฎหมายไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนัน เดี๋ยวผมจะเอาสถิติให้ดู นี่นี่ นี่ครับ อันนี้คือหวยสัญจรที่ อันนี้คือหวยโอ้ยขาตั้งกล้องอันนี้คือหวยสัญจรที่ออกที่ จังหวัดสระบุรี นี่ เข้าบนเข้าล่างเข้าเก้าหนึ่งแล้วก็เข้าเจ็ดแล้วก็เลขสี่ตัวมาหนึ่งตัวเห็นไหมครับเข้าสี่ตัวแตกแล้วพอมางวดวันที่หนึ่งธันวานี่ครับเราสายด่วนเราได้สามตัวตรง เราทำสำเร็จหลังจากที่หลบแต้มเดียวเห็นไหมเดี๋ยวจะให้ดูนะนี่มันหลบมาแต้มหนึ่ง ฝากแม่แม่ลง YouTube ด้วยนะครับหลายช่องเลยตอนนี้เอาไปนำเสนองวดหน้าอันแน่นอน จังไหนก็อันงวดหน้านะอันเท่ เออนี่เห็นไหมครับเลขหลบเห็นไหม มันหลบ นี่สายด่วนให้สี่เจ็ดเจ็ดรัฐบาลออกสี่เจ็ดแปดพอมางวดนี้เราทำสำเร็จครับอยู่ที่ลาวเหมือนกัน นี่สายด่วนเราให้ศูนย์เก้าเจ็ดออกเต็มๆชนะเลิศครับวันนั้น วันนั้นคือหวยสัญจรออกจังหวัดสระบุรีแล้ววันที่หนึ่งมีนานี้เป็นเดือนเกิดด้วยขอเป็นของขวัญ ขอเป็นของขวัญปีไอ้ขอขอขอเป็นของขวัญวันเกิดแล้วกันนะครับเอาแม่แม่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนแล้วก็กดหนึ่งเพื่อเปิดการมองเห็นให้ผมหน่อยนะครับเพราะมันเพจมันปิดกั้นการมองเห็น ไม่ขอดัง ระดับจังหวัดนะครับอขอดังแบบระดับหมู่บ้านพอนะครับเพราะว่า ไม่แข่งกับใครแข่งกับตัวเองพอนะครับพิมพ์คำว่าไม้เอกนะไม่ได้เวอร์ไม่ได้ว่าตัวตัวเองเก่งนะเพราะว่า แต่เชื่อมั่นว่าตัวเองก็มีผลงานให้คนที่แบบว่าเขาเชื่อมั่นเขาติดตามเขาศรัทธาบางคนก็ตามมาหลายปีนะเพราะว่า ก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับสำหรับรัฐบาลกล้าพูดเลยนะครับไม่ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะไปดูสถิติได้เลยนะเพราะบางคนบอกว่าตามไม้เอกคนเดียวก็ขอบคุณนะครับอันนี้ไม่ได้ย่องเจ้าของเลยไม่ได้ย่องเจ้าของว่าเจ้าของเก่งแต่ไปไปดูผลงานได้เลยนะครับว่าในช่อง YouTube มีเยอะขนาดไหนอันนี้ไม่ได้ย่องเจ้าของแต่คือ ตอนแรกก็เป็นคนบ้านๆไม่ไม่ค่อยได้สนใจโซเชียลอะไรมากเท่าไหร่ทีนี้น้องชายเกินก่อนน้องชายเข้าไปเล่น YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่าไม้เอกปรากฏว่าขึ้นเต็มเลยครับเพราะว่าเมื่อก่อนจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเพราะว่าไม่ชอบดูว่าอาจารย์คนนั้นให้เลขอะไรเพราะว่าแบบเราเราเราทำเลขของเราเองเราไม่ได้ไปตามเลขใครแล้วพอตอนหลังน้องชายไปเล่น YouTube แล้วน้องชายมีเต็มเลยแล้วก็ตั้งแต่นั้นก็คือตามมาก็ขอบคุณแม่แม่พี่พี่ช่อง YouTube ด้วยไปหมดเลยนะครับอังวันนี้สำหรับเลขสัญจรนะจะออกที่จังหวัดสงขลา อ่ะใครพร้อมแล้วกดหนึ่งขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ ใครพร้อมแล้วกดหนึ่งมาอีกหนึ่งรอบครับจะวิเคราะห์รัฐบาลแล้ว รัฐบาลงวดหน้านี่จังไหนก็อัน งวดหน้าหวยสัญจรจังหวัดสงขลานะครับ เดี๋ยวจะบอกนะถ้าไปลงใต้นะถ้าก่อนหน้านั้นปีที่แล้วหนึ่งมีนาหกหก เลขออกหกห้าสองห้าห้าห้าบนห้าล่างนะครับห้าบนแล้วก็ห้าล่างนะสำหรับเลขเลขสัญจรที่ออกจังหวัดชุมพรอ่ะให้ดูสถิติเลยแล้วกัน แต่ว่า เมื่อหนึ่งธันวานี้สะใจมากสามารถเอาชนะหวยสัญจรแตกสามตัวตรงศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งแล้วพวกที่บอกว่าผมแม่นหลังหวยออกนะไปดูก่อนนะว่าผมให้ก่อนหรือว่าผมให้แม่นหลังหวยออกจริงถ้าคุณไม่ชอบผมมันเป็นปัญหาของคุณคุณบล็อกผมไปเลยนะครับคุณก็ ไม่ต้องมาดูผมแค่นั้นจบนะครับเออไม่ต้องดูผมเลยเพราะว่า ไม่มันไม่พูดถึงดีกว่าเขาน่าจะมีปัญหาส่วนตัวนะครับหรือว่ามีน่าจะมีปมแหละเออ ไม่บล็อกครับผมไม่บล็อกแต่ว่า ปล่อยเขาไปเพราะเขามีปมนะครับอ่ะอันนี้คือสถิติไว้หวยสัญจรนะครับหวยสัญจรหนึ่งธันวานี่เราได้สามตัวตรงอันนี้เรา นี่หวยสัญจรที่สระบุรีออกเก้าหนึ่งแล้วก็ออกเจ็ดแปดถ้าสังเกตดูนะครับ เห็นไหม ถ้าสังเกตดูนะ เลขหวยสัญจรนะครับออกที่โคราชหรือนครราชสีมาออกศูนย์เก้าเจ็ดนะศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะเออแล้วก็พอมา สระบุรีนี่ออกเหมือนกันเลยครับเห็นไหมว่าเลขอะไรมา ก็ยังมีเจ็ดนะครับแล้วก็ยังมีเก้าเห็นไหมยังมีเจ็ดแล้วก็ยังมีเก้านะครับพอมางวดนี้เจ็ดมาสามงวดแล้วนะแม่แม่เบิง นี่จังหวัดมหาสารคามออกเจ็ดสองจังหวัดสระบุรีออกเจ็ดแปดจังหวัดโคราชออกเจ็ดเก้าเออ เจ็ดจะมาอีกหรือเปล่างวดนี้ไม่รู้นะเป็นการแค่การคาดเดาเพราะว่านี่นี่คือหวยสัญจรนี่เจ็ดสองเจ็ดแปดโคราชนี่ยังโคราชนี่เขายังไม่อัปเดตโคราชนี่ออกเก้าเจ็ดเห็นไหมครับออกเจ็ดสองเจ็ดแปดวนเจ็ดอีกไหมแล้วเก้านี่ออกเก้าศูนย์เก้าหนึ่งงวดนี้จะออกเก้าอีกไหมเออนี่แล้วก็ห้าอันนี้คือชุมพรนี่เห็นไหม ชุมพรนี่ออกห้าสองกับห้าห้าแล้วก็สามสองแปดสองอันนี้คือสถิติ เห็นไหมครับถ้าสังเกตดูล่ะ เลขที่มาบ่อยมากเลยนะสำหรับหวยสัญจรเนี่ยที่ผมทำสถิติออกมา ถ้าดูถ้าดูสถิติใหม่นะ ก็น่าจะเป็น ตอนนี้เป็นเลขเก้าครับเลขเก้าแล้วก็เลขเจ็ดอืมเพราะว่า มหาสารคามนี่ออกศูนย์เก้า สระบุรีก็ออกเก้าหนึ่ง โคราชก็ออกเก้าหนึ่งเก้ามาสามงวดแล้วแล้วก็ เจ็ดครองแชมป์ แต่ไม่รู้ว่าเจ็ดจะมาหรือเปล่ารอบนี้เพราะรอบที่แล้วเจ็บกับเจ็ดไม่มานะครับเพราะสัญจรนี่เล่นยาก สัญจรเล่นยากเดี๋ยวขอดูสถิติก่อนว่า ไปลงใต้นี่ออกเลขประมาณไหน ผมว่าไม่น่าจะมีเจ็ด ไม่ผมว่าไม่ผมผมว่าไม่น่ามีเจ็ด เพราะว่าสัญจรลงใต้ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง นี่นี่อันนี้คือสงขลาสงขลาเมื่อปีไหนนี่ เมื่อหนึ่งกุมภานะหนึ่งกุมภาปีห้าเก้าเลขออกห้าสามแล้วก็สามหนึ่ง ห้าสามแล้วก็สามหนึ่งครับ ยากสัญจรเนี่ย แต่ผมว่าต้องเข้าแต่ไม่รู้ว่าแต่กลัวแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าเจาะหรือจะเข้าลูด งวดนี้มีความมั่นใจประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหวยออกวันศุกร์ด้วยหวยสัญจรด้วยเคยเอาชนะมาแล้ว เคยแตกสามตัวมาแล้วงวดนี้ก็ต้องมีความหวังว่าเลขจะต้องมาเพราะฉะนั้นงวดนี้ส่วนเลขเด่นสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะ นี่ครับ จับให้ได้สามตัวนะผมบอกเลยนะเลขอันนี้ เคยแตกไปแล้วสามตัวงวดที่ออกสัญจรที่โคราชเดี๋ยวเอาให้ดู โคราชนี่แตกสามตัวเลย เลขตัวนี้แหละใครที่รออยู่นะ นี่ครับ แตกสามตัวเลยแล้ววันนั้นไลฟ์สดก่อนจะมาลาวเลขลอตเตอรี่หล่นห้าเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดมาอีหลีแล้วก็มานอนฝันอยู่พี่นี่ เห็นไหม สายด่วนศูนย์เก้าเจ็ดนี่แล้วก็นี่มาแตกเห็นไหมเต็มเลย เต็มเต็มข้อครับ อ่ะงวดนี้ เก้าห้าสองแล้วก็สี่ ตัวไหนจะมา เลขสัญจร เก้าห้าสองแล้วก็สี่ครับเก้าห้าสองแล้วก็สี่ ตัวไหนจะมาหวยสัญจรเออรอรอลุ้นกันรอลุ้นกัน รอลุ้นกันนะเก้าห้าสองสี่ตัวไหนจะมา แล้วทีนี้จะพูดถึงนะ เมื่อวันนี้ทำคลิปเรียวไปแล้วทำลงใน TikTok ไปแล้วแล้วก็บอกไปแล้วเลขสัญจรอ่ะมีโอกาสที่จะออกตัวเดิมตัวเก่า แต่ผมว่า เดี๋ยวรอดูก่อนอันนี้ยังไม่ฟันธงนะเพราะว่ารอดูว่าหลายๆสำนักหลายๆท่านเนี่ยเขาฟันตัวไหนถ้าฟันตัวไหนนะ หลบผมบอกเลยเหมือนงวดแปดหลบแล้วสัญจรเนี่ยไม่ต้องพูดถึงว่า มันยากจังไดก็ยากบอกเลยแต่ว่าผมก็เอาชนะแล้วแต่ว่าผมบอกแล้วว่าคือหวยสัญจรอ่ะถ้าแม่จำได้ เหมือนรอบที่แล้วเหมือนรัฐบาลที่รอบที่ผ่านมาพูดถึงว่าแตกสามตัวตรงห้าแปดสามถูกไหมแล้วก็ แตกสามตัวตรงพออีกงวดหนึ่งไปสัญจรนครนายกปรากฏว่าแปดสามลงล่าง งวดนี้เหมือนกันผมบอกเลย อย่าประมาทเลขเก้าห้าแล้วก็ห้าเก้าเพราะหวยสัญจรชอบออกเลขมงคลเลขดังเลขเลขดังเลขที่คนซื้อไม่ค่อยได้เห็นไหมครับนี่ไปดูได้เลยโคราชล่าสุดออกศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่งเห็นไหมครับเก้าเจ็ดก็เลขมงคลเก้าหนึ่งก็เลขมงคลแล้วออกเลขจังหวัดเขาแน่นอนไปสืบมาได้เลยแล้ว แล้วพอจังหวัดสระบุรีออกสี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปดนี่ก็เป็นเลขมงคลเจ็ดแปดนี่เลขสวยมากแล้วก็เก้าหนึ่งเห็นไหมครับ ออกเก้าหนึ่งติดกันสองรอบรอบนี้มันจะออกอีกไหมเก้าหนึ่งอันนี้ไม่รู้ <laughs> ถ้าออกนี่ก็เหลือใจเฮียงเพราะฉะนั้นระวังนะเลขออกสามเก้าห้า เก้าห้าอาจจะลงล่างหรือออกอาจจะมาห้าเก้าเก้าห้า ไม่แน่นะผมว่าเพราะว่าผู้ว่าอายุห้าสิบเก้าย่างหกสิบ ตอนนี้คนน่าจะไปซื้อลอตเตอรี่หกสิบผมว่า อย่าประมาทห้าเก้าแล้วก็ห้าเก้า เก้าห้าแล้วก็ห้าเก้าแล้วก็เลขเบิ้ลก็น่าสนใจเพราะว่า เลขมันมาพี่น้องสองงวดแล้วครับมันออกพี่น้องมันออกเลขพี่น้องสองงวดแล้วก็คือศูนย์เก้าแล้วก็สี่สามงวดนี้สัญจรอาจจะเบิ้ลก็ได้ ไม่แน่ถ้าเบิ้ลงวดนี้อ่ะ เก้าเก้าไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แต่อยากให้ซื้อลอตเตอรี่เก้าห้า ห้าเก้า เก้าเก้า อืมไว้ อีกตัวหนึ่งที่ที่ผมชอบนะแต่ว่าไม่รู้มันจะออกไม่ออกก็คือเก้าสอง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็คือเก้าสองครับ เก้าห้า ห้าเก้า เก้าเก้าแล้วก็เก้าสอง สองเก้า นี่แหละสี่ตัวนี้ครับมาแน่นอนผมว่าแต่ไม่รู้ว่าจะไม่รู้ว่าเขาจะเอาตัวไหนออกหวยสัญจรแล้วสังเกตนะแม่แม่หวยสัญจรมักจะออกตัวเดียวกันบนล่างเหมือนงวดที่โคราชออกศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้าบนเก้าล่างนะครับสังเกตได้เลยนะนี่อันนี้เก้า ห้า สอง สี่มาตัวหนึ่งนะแคปไปเลยครับ แล้วอันนี้คือจะเป็นสถิตินี่มันจอกบนล่างมันจอกบนล่างเห็นไหมนี่งวดนี้ออกงวดนี้ออกสามบนออกสามล่าง งวดนี้ นี่เก้าห้าเคยออกนะเห็นไหมหวยสัญจรที่สุพรรณบุรี งวดนี้ออกศูนย์ นี่ห้าสามแล้วก็สามหนึ่ง สองสามแล้วก็แปดสามเห็นไหมครับนี่ นี่ เลข หกหนึ่งแล้วก็สี่หก ห้าสามแล้วก็สามหนึ่งอุ้ยออกบ่อยจังห้าสามแล้วสามหนึ่งมันจะออกงวดนี้หรือเปล่าห้าสามเนี่ย ไม่ค่อยยังไม่ได้หาข้อมูลมาเลยนะ นี่ห้าศูนย์แล้วก็หกห้าหกหนึ่งแล้วก็สี่หก เออ <laughs> ออกบ่อยจังอ่ะห้าสามนี่ <laughs> จะออกหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนงวดนี้ให้เด่นให้ให้ตัวเด่นไปก่อนแล้วกัน ให้ตัวเด่นไปก่อนนะแต่ตัวจอบผมยังไม่ให้ แต่ไปซื้อลอตเตอรี่ห้าเก้าเก้าห้าเก้าเก้าแล้วก็เก้าสองแล้วก็สองเก้านะแต่ว่าถ้าเด่น ผมว่ามัน บอกไปให้มันเล่นมันจะอันวะ <laughs> ลงใต้ด้วยลงใต้ไปเที่ยวทะเล <laughs> เดายากจังวะ เดายากมากเลยอ่ะงวดนี้อ่ะผมไม่ไม่เอาไว้ก่อนแล้วกันแม่แม่ผมยังไม่ได้คำนวณเลยเพราะว่าเนี่ยเพิ่ง เพิ่งเพิ่งเพิ่งเสร็จเลยเนี่ยครับเพิ่งเสร็จเลย เพิ่งทำเสร็จเลย แต่มาแน่นอนสี่ตัวเนี่ยจับให้ได้แล้วกันครับถ้าอยากซื้อลอตเตอรี่ลองเอาเอาในนี้ไปวินกันก่อน นี่ลองเอาในนี้ไปวินกันก่อนนะ <laughs> เพราะว่าเนี่ยก็ลองจับสี่ตัวดูนะใครชอบลอตเตอรี่ก็ลองไปหาซื้อดูเนี่ยก็เก้าห้าเก้าสองเก้าสี่ห้าสองห้าสี่แล้วก็สองสี่อาจจะแตกสามตัวก็ได้ เอาแบบนี้ผมยังไม่ปลดผม เดี๋ยวรอผมกลับไทยก่อนแล้วผมจะไปจับปิงปองปู่ เออไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธิแล้วจับปิงปองปู่ แล้วจะดูว่ามันจะตรงกับเลขที่ผมที่ที่ผมฟันตัวเด่นได้ไหมผมคือตอนนี้ผมมีมีเก้าอยู่ในอีกมีเก้าเออผมจะบอกตัว ผมจะบอกนะงวดนี้ที่ผมที่ผมชอบเด่นนะสำหรับเลขไปลงใต้เนี่ย ก็สี่ก็ตามนี้เลย นี่ตามนี้เลยครับแต่ว่าผมจะเอาตัวไหนมาเป็นตัวเด่นสองตัวแค่นั้นแหละ กิอุบไปก่อน เก้าห้าสองสี่เนี่ย แต่ตัวหนึ่งอ่ะเก้า เก้าแน่นอนแต่สามตัวเนี้ยเดี๋ยวขอดูก่อนครับขอไปจับปิงปองปู่ก่อน ได้ตัวไหนผมก็ฟันตัวนั้นเลย <laughs> เพราะว่า ยากหวยสัญจรนี่แต่ว่าถ้าเบิ้ลนะเก้าเก้าครับ ห้าห้าเออเก้าเก้าห้าห้า